แอนทองประสมล้างชามแลกข้าวก็เคยทำมาแล้วค่ะต้องบอกว่าในชีวิตวัยเด็กนั้นแสนจะลำบากจริงๆรับบทเคยล้างชามก๋วยเตี๋ยวนั่นแลกกับข้าวกลางวันที่โรงเรียนแล้วก็ช่วยยายเก็บผักร้อยดอกมะลิจำหน่ายจนตอนนี้กลายเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการแล้วล่ะค่ะเป็นอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จอย่างมากค่ะสำหรับสาวแอนทองประสมจากครั้งในอดีตเธอเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่แทบจะไม่มีเลยล่ะค่ะชีวิตเธอพลิกผันด้วยความมานะและพยายามแล้วก็การเปิดโอกาสของผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองสำหรับความสำเร็จของเธอในครั้งนี้จะเป็นยังไงกับการอยู่ในเบื้องหลังและมีข่าวแว่ว่าในปีนี้เนี่ยเธอเองจะได้ย้อนกลับมารีลันแสดงละครกันด้วยก็คงต้องรอติดตามกันค่ะ